สวัสดีครับทุกคนครับก็ วันนี้จะ มาซ่อมเป็นเครื่องตัดหญ้าครับ Honda รุ่นยอดฮิตครับ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ซึ่งสำหรับอาการในวันนี้ครับก็คือ อาการของคอยไฟเสียครับ ซึ่ง ผมจะ มาอธิบายครับสำหรับตัวคอยไฟครับที่ เสียครับสำหรับอาการครับก็คือ ตัด ไฟพอร้อนร้อนแล้วก็จะดับครับสำหรับเครื่องนี้ครับ แล้วก็ถ้า สตาร์ทใหม่ครับก็ติดครับ แต่บางเครื่องไม่ติดนะครับแต่ว่าเครื่องนี้ติดครับแต่ว่าพอติดแล้วจะเร่งไม่ขึ้น ซึ่งเครื่องนี้อาการที่เห็นชัดๆครับพอตัดไปได้ประมาณสิบ สิบกว่านาทีครับ ไอ้ฝาครอบตัวนี้ครับจะร้อนค่อนข้างมากครับ แล้วก็ ตัวคอยไฟครับ พอเราจับดูก็แทบจะแทบจะจับไม่ได้ครับคือ ประมาณสิบ สิบกว่านาทีครับไม่ถึงยี่สิบนาทีครับ ถอดออกมาจับดูครับตัวนี้จะร้อนมากครับ เนี่ยครับ ถ้าอาการออกแบบนี้ครับก็ ไฟเสื่อม อ่าแบบ ถ้าจะพูดได้ว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเครื่องนี้ครับจะดับ น่าจะอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ จะดับ คือตัดตัดไปได้ประมาณครึ่ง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 ชั่วโมงครับถึงจะดับ พอดับก็สตาร์ทติดครับแต่ว่าบางเครื่องไม่ติดนะครับแต่เครื่องนี้ติดครับแต่ว่าพอติดแล้วก็จะเร่งไม่ขึ้น เนี่ยครับ แต่บางทีก็ต้องต้องดูด้วยนะครับว่า บางครั้งเครื่องยังไม่ทันร้อนครับก็ดับ ก็ ถ้าอาการแบบนั้นนะครับตัดไปประมาณนาทีสองนาทีดับ ถ้าแบบนั้นไม่ใช่คอยไฟครับ อาจจะเป็น ที่ ระบบน้ำมันครับปัญหาก็ อาจจะอยู่ที่คาบูครับ สำหรับ อาการของเครื่องนี้ครับ ถ้าลักษณะที่ผมได้อธิบายไปครับสำหรับเครื่องนี้ครับที่ตัดไปสามสิบนาทีครับ ดับ พอดับก็จะสตาร์ทติดครับแต่ว่าเร่งจะเร่งไม่ขึ้นครับ ตัดไปประมาณสิบกว่านาทีครับ ไอ ฝาครอบสีแดงๆด้านบนนะครับจะร้อนค่อนข้างมากครับ แล้วก็พอถอดฝาครอบออกมาครับจับดูตัวคอยไฟครับ แทบสะดุ้งอะครับคือจะร้อนครับ ธรรมดาไอ้ถ้าคอยไฟปกตินะครับ บางทีตัดทั้งวันนะครับเราจับดูก็แค่อุ่นๆ แต่ตัวนี้ครับสิบกว่านาทีครับร้อนครับ อันนี้ผมจะ อถอดเปลี่ยน โดยที่จะถอดไอ้ ตัวก้านออกก่อนครับแล้วผมก็จะถอด ฝาครอบด้านในออกอีกทีหนึ่ง เพราะว่า จะให้ ใส่ คอยได้ง่ายครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะถอดฝาครอบตัวนี้ออก ก็ ทำให้สำหรับ คนที่เป็นมือใหม่ครับ ก็จะได้ดูได้ง่ายๆหน่อย จริงๆเราใส่ใส่ตรงนี้ก็ได้ครับ เอาหา ไอ้แผ่น พวกแผ่นกระดาษก็ได้ครับที่มีความหนาประมาณหกมิลนะครับ เอามารองไว้ครับ รองระหว่างไอ้ตัว ล้อแม่เหล็กครับกับ ไอ้คอยครับ ซึ่ง ก็จะความห่างของตัวคอยกับล้อแม่เหล็กก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหกมิลนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ เนี่ยครับผมจะถอดออกทั้งหมดครับเพื่อว่า บางทีครับ มือใหม่ครับอาจจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ความห่างของไอ้ตัวคอยกับตัวล้อไอ้ในส่วนของตัวแม่เหล็กครับ ก็จะอยู่ที่ถ้าใครจะวัดนะครับ ก็อยู่ที่ ไอ้ประมาณหกมิลครับ เนี่ยครับ ก็วิธีการสังเกต จริงๆก็อย่างที่ผมว่าครับคือ ถ้าตัดได้ไม่นานครับความร้อนในตัวคอยค่อนข้างสูงครับ คือจับแทบไม่ได้ครับก็ คอยคอยไฟตัวนี้ก็จะอาจจะเสื่อมครับ ก็เสียแบบ เสื่อมครับเสื่อมครับพูดง่ายครับ นี่ก็เป็นตัวใหม่ครับ แท้ครับ กับตัว สายดับเครื่องครับก็ต้องใช้ตัวเดิมครับเพราะว่า ไอตัวใหม่ไม่ไม่มีแถมมาให้ครับ เนี่ยครับก็เราถอดไอตัวฝาครอบออกครับ ก็จะทำให้ อ่า เหมือนกับประกอบตัวใหม่เข้าไปมันง่ายครับ ก็ย้ำอีกทีครับสำหรับระยะห่างของไอตัวคอยกับไอตัวล้อแม่เหล็กครับก็อยู่ที่ ประมาณ ห้าหก มิลครับ เราจะใช้กระดาษรองกระดาษที่ความหนาประมาณ ห้าหก มิลรองก็ได้ครับหรือ เราจะดูสังอันไอ กะเอาครับพูดง่ายครับก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับ ก็ถ้าห่างเกินไปครับ ก็ไฟก็อาจจะอ่อนก็ได้ครับหรือถ้าชิด มากเกินไปครับ บางทีก็อาจจะ เกิดความร้อนสะสม ขึ้นครับอาจจะทำให้ อายุการใช้งานของคอยครับสั้นลงครับ ก็จะ เสียถ้าถามว่า เปรียบกับ ไอตัวคาบูและตัวคอยก็ เสียไม่ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ครับสำหรับเครื่อง จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ครับ แต่ว่าในส่วนของคาบูครับปัญหาค่อนข้างเยอะ ตัวเครื่อง ระบบวาล์วครับ ลูกแหวน ก็ถือว่า ถ้า น้ำมันเครื่องถึงครับมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่ ตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ พวก ลูกแหวนครับแล้วก็เรื่องของ ระบบวาล์วครับค่อนข้างจะถือว่าทนทานใช้ได้ครับ มีปัญหาบ่อยที่สุดก็คือไอ้คาร์บูเรเตอร์ครับ บางที บางคนแทบไม่สนใจที่ในเรื่องของไอ้ตัวไอ้ไส้กรองอากาศครับมันทำให้ บางทีมีสิ่งสกปรกเข้าไปครับบางทีล้างยังไงก็ไม่ไม่ดีขึ้นมาครับเพราะว่า ในตัวของในตัวคาบูครับมี รู เล็กรูน้อยครับค่อนข้างเยอะ ครับ ก็ตัดสิบนาทีครับตัวฝาครอบ ตัวนี้ร้อนนะครับ ธรรมดาบางทีใช้งานทั้งวันครับก็แค่อุ่นๆ อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ